มัดหมี่ผ้าพื้นเมืองของสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ
แนะนำตัวได้เลยนะคะ
ซื้อบัตรทางด้านทิศตะวันออกเลยโดยทีมงานของเราครับทางเทศบาลสนมของเราครับอำนวยความสะดวกนะฮะครับ อ่าเอาทิศตะวันตกขอโทษที
สิบปีนำสาวปีนำบ่เห็นกวงมายำหมาก
ถ้าเห็นเขาไปทางทิศตะวันออกเรื่อย
เข้าขึ้นเหล่าเห็นเจ้าน้อเธอเดียว
ทิศตะวันตกแน่
มาแล้วมาแล้วสาวหน่อยเสียงเจยแจวมาและเด้
มาทางทีมงานของเราครับทางด้านของ
อสวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
สอยดาว
และขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอ
อนุพจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์
สนมที่น่ารักทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองน้องอิงออนค่ะ
แน่เนาะ แน่เนาะ เออแม่นอยู่แต่บอกพี่
ณัฐออนลำขุนทดค่ะ ปัจจุบันน้องอิงออนอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
แต่ขีดเพลงโนมี่ได้เหมือนนี้
สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวะ สาขาวิชาการตลาดค่ะ
ครับผม
และสุดท้ายนี้น้องอิงออนก็ต้องขอแรงเชียร์และแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสนม
เราโอเคครับโดยท่านนายก สุรินทร์โตจิต ขอบคุณมากเลย
ช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ
ในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของ
พี่สาวน้อยหน้ามน คนหน้าหวานประสบการณ์ยังน้อยนางงามตัวน้อยๆจากอำเภอปราสาทคนนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สอยดาวของเราครับวันนี้ พี่น้องของเราผ่านไปผ่านมาก็เลยเยอะครับแวะมาที่นี่เลยนะฮะ
โอ้โหนะครับน้องอิงออนจากจังหวัดอำเภอปราสาทนะครับ
ค่ะเป็นสาวงามจากอำเภอปราสาทนะคะ อีกท่านหนึ่งนั่นเองค่ะ สำหรับหมายเลขถัดไปนะคะ หมายเลขสามค่ะ คุณกชพรหอมดอกไม้ค่ะ หรือน้องน้ำมนต์ค่ะ
ห้างหุ้นส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด พืชผลการเกษตรส่งเข้าประกวดนะครับเธออายุ ยี่สิบสาม ปีน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับคติประจำใจของเธอทำสิ่งที่ดีมักจะดีเสมอความสามารถพิเศษการแสดงล้านนาสักการะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เธอมาในชุดแขนกระบอกแบบผ้าขาวม้านะคะ ตกแต่งผ้าถุงด้วยลายดอกจานค่ะ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำอำเภอสนมของเราค่ะ
อากาศก็แหเป็นกันเองมากเลยวันนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ใช่ไหมหนุ่มเสื้อแดง
สวัสดีค่ะ
อ่ะยกมือ
หมายเลขสาม
เห็นแล้ว
น้องน้ำมนต์
ว่าไงครับผม
นางสาวกฤชพลหอมดอกไม้
จากทางไหนเอ่ยเห็น
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
พี่หลงมาจากทางไหน
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
หัววัวเอาหัวโชคดีนะครับได้รับปุ๋ยนะ
คณะวิทยาการจัดการ
อ่าหมานให้หมานมาเด้อครับเด้อครับพี่น้อง
สาขาวิชาการสื่อสารมวล